ซึ่งการจัดสัมมนาครั้งนี้ จัดโดยสาขาวิชาภาษาไทย และนักศึกษาหลักสูตรครุศาสตรบัณฑิต สาขาวิชาภาษาไทย ชั้นปีที่ห้า
ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านคะ ในลำดับต่อจากนี้ ขอเชิญนางสาวปัทมพร อู่ทอง ประธานคณะกรรมการจัดการสัมมนา กล่าวรายงานต่อท่านประธาน
เรียนท่านประธานที่เคารพ ดิฉันในนามของคณะกรรมการจัดการสัมมนา รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ท่านได้กรุณามาเป็นประธานในพิธีเปิดการสัมมนาในครั้งนี้ และขอกราบขอบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงมาณโอกาสนี้ ดิฉันใคร่กราบเรียนรายงานความเป็นมาของการจัดสัมมนาเรื่อง ทำงานด้วยความรู้ควบคู่ด้วยความรัก ดังต่อไปนี้ เนื่องจากการทำงานเพื่อให้เกิดความเจริญก้าวหน้า ต้องอาศัยทรัพยากรบุคคลที่มีความรู้ โดยเฉพาะเยาวชน ในประเทศที่เป็นพลังสำคัญในการขับเคลื่อน ให้ประเทศเกิดความเจริญก้าวหน้า แต่ปัจจุบันความเจริญก้าวหน้าทางด้านวัตถุได้พัฒนาขึ้นเรื่อยๆ ในทางกลับกัน ความคิด ความเจริญทางด้านจิตใจ กลับลดน้อยลง ซึ่งเห็นได้จากข่าวสาร จากสื่อมวลชนแขนงต่างๆ ล้วนแต่เป็นปัญหาของสังคม ที่กำลังรอการแก้ไขและพัฒนาให้ดียิ่งขึ้น คณะกรรมการจัดการสัมมนาจึงเห็นความสำคัญของการทำงานให้ประสบความสำเร็จและควบคู่ด้วยความรัก จึงได้จัดสัมมนาขึ้น โดยมีพลอากาศตรีนายแพทย์บุญเลิศจุลเกียรติ ให้เกียรติมาเป็นวิทยากร การจัดการสัมมนาในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์ดังนี้คือ หนึ่ง เพื่อให้ผู้เข้าร่วมสัมมนาได้รับความรู้เกี่ยวกับการทำงานด้วยความรู้ควบคู่ด้วยความรัก สอง เพื่อให้ผู้เข้าร่วมสัมมนาได้รับความรู้ที่ได้ได้นำความรู้ที่ได้รับไปประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ในการดำเนินชีวิตอย่างมีคุณธรรมและเป็นสุข การสัมมนาครั้งนี้สำเร็จลงได้ เพราะได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ คณะศึกษาศาสตร์ ฝ่ายเทคโนโลยีและสารสนเทศ ฝ่ายอาคารสถานที่ เจ้าหน้าที่ทุกฝ่าย คณาจารย์ และคณะกรรมการการดำเนินงานจัดการสัมมนา จึงขอขอบคุณไว้ณโอกาสนี้ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ดิฉันขอกราบเรียนเชิญท่านอาจารย์จันทรวรรณสำราญสำรวจกิจ รองคณบดีฝ่ายบริหาร คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ กล่าวเปิดการสัมมนาเรื่อง ทำงานด้วยความรู้ ควบคู่ด้วยความรัก ณ บัดนี้ ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ค่ะเรียนท่านประธานหลักสูตรสาขาวิชาภาษาไทย คณาจารย์ ท่านวิทยากร คณะกรรมการจัดสัมมนาและนักศึกษาที่รักทุกท่านนะคะ ดิฉันรู้สึกยินดีนะคะในในนามของคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์นะคะ ที่ได้มีโอกาสมาเป็นประธานเปิดการประชุมสัมมนาในกิจกรรมเสริมสร้างภูมิปัญญาและศักยภาพนักศึกษา ของสาขาวิชาภาษาไทยในวันนี้ค่ะ การที่คณาจารย์และนักศึกษาสาขาวิชาภาษาไทย ได้ร่วมกันจัด กิจกรรมประประชุมสัมมนาโดยได้เชิญท่านวิทยากร มาบรรยายให้ความรู้เพื่อเสริมสร้างปัญญาและศักยภาพ ของนักศึกษาสาขาวิชาภาษาไทยในวันนี้ นับเป็นเรื่องที่ดีและก็มีประโยชน์นะคะ และควรสนับสนุนอย่างยิ่งนะคะ อีกทั้งยังสอดคล้องกับ พันธกิจของมหาวิทยาลัยในการเพิ่มพูนความรู้ความสามารถทางวิชาการให้กับนักศึกษาอย่างเต็มที่นะคะ เพราะในอนาคตนักศึกษาทุกท่านจะออกไปเป็นบัณฑิต จะรับใช้สังคมและประเทศชาติต่อไป โดยเฉพาะในการประกอบกิจการงานนั้น เพื่อพัฒนาตนพัฒนางานและพัฒนาองค์กรของตนให้ให้เจริญรุ่งเรืองนะคะ ดังนั้นการได้รับความรู้จากท่านวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิและมีประสบการณ์สูงมากมาบรรยายให้นักศึกษาฟัง จึงเป็นสิ่งที่มีคุณค่า และมีประโยชน์อย่างยิ่งต่อนักศึกษาทุกท่าน ที่จะได้นำความรู้ไปประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ในการดำรงชีวิตต่อไป ดิฉันหวังว่าการสัมมนาครั้งนี้นะคะ ทุกท่านก็คงจะตั้งใจฟังท่านวิทยากรบรรยายอย่างดีที่สุด และก็ขอให้การจัดประชุมสัมมนาในครั้งนี้สำเร็จลุร่วงไปด้วยดีค่ะ ดังนั้นบัดนี้ได้เวลาอันควรแล้ว ดิฉันขอเปิดการประชุมสัมมนาณบัดนี้ค่ะ
ดิฉันในนามของนักศึกษาหลักสูตรครุศาสตรบัณฑิต สาขาวิชาภาษาไทย ขอกราบขอบพระคุณท่านรองคณบดีฝ่ายบริหาร คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ ท่านอาจารย์จันทรวรรณสำราญสำรวจกิจ เป็นอย่างสูงนะคะ ที่ให้เกียรติมาเป็นประธานพิธีเปิดในวันนี้ ขอกราบขอบพระคุณค่ะ